สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ วันนี้จะพามาดูเทคนิคการชำไผ่ให้ได้ทั้งแขนงนะคะ แล้วก็ได้ทั้งหน่อนะคะ ตาหน่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตาหน่อสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ว่าเราทำกันยังไงนะคะ ไผ่ชุดนี้ชำเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้ามาถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณสิบแปดวันนะคะ สิบแปดวันสามารถแทงแขนงแล้วก็แทงหน่อได้ขนาดนี้ถือว่าเร็วมากๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าตาหน่อเขาขึ้นได้ขนาดเนี้ยต้องเป็นอายุปลูกประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ สำหรับทางไร่เราที่เก็บสถิติมาน่าจะประมาณสี่เดือนนะคะ เขาถึงจะสามารถออกตาหน่อได้ขนาดนี้ ไผ่รวกหวานนะคะ เขาจะตาหน่อเขาจะอยู่ติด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 กันแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ติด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 เรียงกันหมดเลยนะคะ ก็จะเริ่มจาก อันนี้คือตาแขนงนะคะ ตาแขนงใหญ่ อันนี้น่าจะตาแขนงเล็ก แล้วก็ลงมาเป็นตาหน่อนะคะ จริงๆแล้วการที่เราเก็บไผ่นะคะ ต้องเริ่มเก็บ นี่ค่ะ ถ้าจะตัดหน่อต้องตัดจากตรงนี้นะคะ ขึ้นไปหรือตัดจากตรงนี้ขึ้นไปก็ได้นะคะ ไผ่เราก็จะไม่มีแขนงมารบกวน แล้วก็จะมีแต่หน่อนะคะ หน่อที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าไผ่รวกหวาน สังเกตดูแขนงเขาก็จะไม่ไม่เยอะอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไผ่ที่ไม่ค่อยรก แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายไม่รก แล้วก็เอ่อหน่อสามารถกินสดได้รสชาติหวานนะคะ ต้มผัดแกงทอดได้ทำอาหารได้หลายอย่างค่ะ ถ้าชื่นชอบคนที่ชื่นชอบในการทานไผ่นะคะ ไผ่อันนี้จะตอบโจทย์ลูกค้ามาก ไผ่ชนิดนี้ออกหน่อได้เก้าเดือนนะคะ ในหนึ่งปีออกหน่อได้เก้าเดือนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะค่ะ เยอะกว่าพืชชนิดอื่น เพราะว่าเขาปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ เก็บได้เก้าเดือนนี้ก็คือไม่ธรรมดาละค่ะ ขอแค่ว่าเราดูแลรักษาหน่อยนะคะ อย่าให้วัชพืชคุมเขามากนะคะ ปลูกเดือนนี้นับไปอีกแปดเดือนนี่โตเขากอเขาก็จะสมบูรณ์แล้วค่ะ เป็นโตเป็นกอที่โตเต็มวัยให้ผลผลิตได้เต็มที่แล้วค่ะ วันนี้พามาดู เทคนิคนะคะ การที่เราจะ ปลูกไผ่ยังไงให้ ย่นระยะเวลาจาก สี่เดือน ลงมาเหลือแค่สิบแปดวัน เนี่ยค่ะ ตาหน่อสมบูรณ์มากนะคะ ถ้าเราใส่ลงไปในถุงพวกนี้ก็จะ ขึ้นมาเป็นหน่อแซมอยู่ในถุงเลย ถ้าเราเอาไปปลูกเขาก็จะสตาร์ทเป็น หน่อพร้อมที่จะ เอ่อ เป็นต้นนะคะ เป็นต้นสำหรับ ต้นพันธุ์ต้น สำหรับหน่อหรือว่าต้นพันธุ์สำหรับ เอาไว้ทานหรือว่า ถ้านับไปอีกปีหนึ่งก็เป็นต้นพันธุ์ได้ เทคนิคของเราก็คือเนี่ยค่ะ ชำในโรงอบนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่เรา ใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อดีมากนะคะท่านผู้ชม ดีมากคือปกติหน้านี้ก็คือ เขาจะร้อนแค่กลางวันกลางคืนอากาศก็จะค่อนข้างเย็น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำโรงอบแบบนี้ อากาศข้างในก็จะเสถียรนะคะ อากาศข้างในก็จะอบอ้าว ร้อนชื้นนะคะ การทำโรงอบก็จะมี ความสูงประมาณสองเมตรนะคะ สองเมตร แล้วก็ใช้พลาสติกคลุม ให้มิดชิดแค่นั้น อันนี้เราจะทำ สูงหน่อยประมาณสองเมตร เพื่อให้ อากาศข้างใน สามารถควบแน่น แล้วก็มีความชื้นอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ให้อากาศ ลักษณะอากาศเป็นร้อนชื้นนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชม ข้างในร้อนมากนะคะ เริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ไร่สุขสวัสดิ์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ